จ้างมันก็บ่เข้า <laughs> เอาสิมาสอยใส่กันอยู่นี่บ่ได้ล่ำดอกข่อยเอาลองเถ่า เอาผัวเฮามาในไหว <laughs> ผัวเฮาบ่เห็นหงอีเถ่า <coughs> โอ้ยได้ยินเสียงแค้นพ่อใหญ่เถียนขึ้นหอดผู้มันตายเด้ เสียดายผู้มันยังเด้เถ่าเอ้ย เออเอาหลดขึ้นหอดพ่อใหญ่เมฆละล่ะ <laughs> โอ้ยละน้อย ละสู่พี่เป็นแม่ใหม่ ขั้นผัวตายบ่ได้ ไม่ ละขั้นแม่นเป็นแม่ห่างโอ้ยยังสิได้ แม่ละไม่ผัวโอ้ยยังสิได้ แม่ละไม่ผัว ละเด้น้อยโอ้โหโอ้โอ้ โอ้ย ละนอ แล้วจังสันละพ่อแม่พี่น้องมาฟังลำเอ่ยสุดละทมทนกันสวงกระสันแสนโศกทุกอยู่ใน โลกนี้คือเป็นไม้ คู่บ่มี ละคิดเห็นข้าวก่อนกี่เคยมีคู่เทียมสองสิข้าขาให้ไงมือกะแม่นผัวคอยสวยถึงยำแล้งยำเศร้าก็เคยจะเว้าต่อ ลูกก็เคยมีพอคำแรงมาหยอกล้อ จะเว้าแม่นต่อกันครอบครัวแต่ก่อนนั้นอบอุ่นบ่มีทุกข์ครอบครัวมี ความสุขบ่ขาดเคินเงินใส่ละแม่นว่าไปมานั้นไปนำกันเป็นคู่ครอบครัวบ่ขอดเขียวความหอนนั้นบ่มี บัดมาฮอดวันนี้ฉันขาดครูปรึกษาการทำมาก็หากินก็ฝืดเครื่องเต็มที่บ่มีผัวคอยช่วย พ่อปั่นเฮืออยู่กลางอ่าว บ่มีไม่ขัดถ่ายเฮือสิลมอยู่บ่เศร้า ลั่งมือลูกพันเว้าว่าอีแม่คิดหอดพอเฮาเด้อีแม่เอ้ยพอเฮายังบ่เคยอึดขาดแค้นปานนี้ละพอเฮามีบ่เคยยุ่งลุงลังจากเถืออยากได้หยังก็ได้ พอหาให้คู่สุนแอวลูกละเอ้ยมันหักจำเป็นแล้วเฮาต้องซอยกันหาคอยประหยัดอดออมซอยกันเออลาพอเคยหาแนวใด เฮาต้องหาแนวนั้น ลูกคำเอ้ยต้องซอยแม่ อดทนเด้อลูกหลาสุพี่เบาต่อลูกชายพอผ้าขายผ้าค้าไปเหมาให้บัก taengmo สุกแล้วเก็บไปขายดังเคยทำไว้ ละพ่อแม่เคยขายข้าบัก taengmo เหมาให้มองสิบไรเศร้าไรมาดล่าค่าคาสื่อสุกแล้วจังคอยขายลาอยู่ต่อมาลูกชายฉันเลยเหตุใดแทนพอของเขาเมาแล้วเก็บไปขายส่งเขากับปานนั้นบัดนี้การขายค่าสุพี่เลยมอบให้ลูกโอกาสดีว่างๆก็เลยเริ่มเป็นท้องก่อนย้อนแต่ว่าแรกเริ่มพ่อแม่ส่งให้เรียนลำเลยได้เป็นหมอลำเป็นหมอลำอยู่หลายปีซื้อเสียงกับพ่อชัยได้แต่งงานผัวพันให้เศร้าลำมาเลี้ยงลูกทั้งพ้องผัวฉันหวงย่านผู้อื่นฟอนเกี่ยวก็เลยห้ามบอกให้ลำเลยเศร้าลำตั้งแต่พุ่นจนว่าเกือบสิบปีแต่สู่พี่ก็ยังมักบ่เคยลืมได้ ตัดสินใจสิมาสู่ทางลำอีกลองเบิง ลูกทุกคนก็ใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้พ่อเอ้ยแนวเคยลำเคยลองในสมองก็ยังจือก่อนลำได้แต่กี่ยังจำไว้แม่นบ่ลืม บัดนี้เพียงแต่เพิ่มเบาก่อนไม่เข้ามาเสริมเสริมก่อนพัฒนาเสริมก่อนอนุรักษ์วัฒนธรรมศิลธรรมแปรสันเอามาเพิ่มแม่คู่แท้วีเขียนให้ก่อนลำแบบใหม่ก่อนลำวัฒนธรรมไทย ก่อนเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องลุงป้าให้อยู่ดีมีทั้งก่อนพัฒนาหมู่นั้นก่อนลมรักษามาคี มีทั้งก่อนเศรษฐกิจพ่อเพียงแต่เพิ่มเติมเต็มที่ซื้อหมอลำสุภีศรีลาวงเด้อจ้าพากันจำไว้ แน่ ละคุณพี่เอ๋ยคุณแม่เอ๋ยเดี๋ยวนี้เป็นแม่ไม้ผัวโซนนั่นบ่มีละว่าจังใดนอ ไฟนี่มีผู้เปียวคือฉันแน่บ่นอ ให้สู่พี่ขอควง ขอควงได้บ่นอจากมืออย่าถือกันเด้อทั้งนั้นผู้มีเมียฉันบ่เกี่ยว พี่สิขอเอาเกี่ยวแต่คนว่า งคู่บ่มีสิขอเกี่ยว ได้บ่นอ โอ้ยนอโอ้ยนอ ละนาม อันนี้ลำประวัติของหมอลำสุพี่เป็นแม่หมายอีหลีบัดนี้สิลำเกี่ยวพอยังเสริมจากบาทก่อน ตั้งแต่เว้นแล้วว่า สุพี่เอ้ยว่าสันเจ้าเป็นแม่หมายอีหลีบ่ขั้นเจ้าเป็นแม่หมายอีหลีข่อยสิคันเลี้ยงขั้นเกียว่าสันเพิ่นว่าแต่ว่ามีเมียหลายคนละล่ะผู้ที่ทอได้กะกะกะสิเอาอยู่ดอกเพราะว่ามักหมอลำบุญเสริมมักแต่เป็นบ่าวมันบ่ได้กัน แม่นบ่พี่
โอ้ยมาสั่งว่าเสร็จเนาะ พง มาว่าให้พอดู เอาซอยด้วยบกดังกล่าว
สอยพี่น้องฟังสอย แม่ห้างบ่ให้เอิ้นว่าแม่ห้าง แม่หมายก็บ่ให้เอิ้นว่าแม่หมายเพิ่นสิเครียดให้เอิ้นว่ากลุ่มสตรีหีตกงาน
ไม่ใช่หรอกเอาบัดนี้ แม่ แม่แม่ครับอันนี้ลูกผมมาเลยนะครับเด้อ เอาสมพงษ์ว่าให้พอดิ
เอาขึ้นพี่เถียน พี่เถียนสิล่ำให้แม่ใหม่
วดว่าซะเนี่ยอาจารย์สถิตอิสาแล้วว่าจะมาหากอดข้อปั่นแม่ไหลว่าสันว่า โอ้ยกอดข่อยกะบ่ว่าดอกอาจารย์สถิต เพราะว่าข่อยหีตกงานมาดนแล้วว่าสะดอกข่อยรถโอ้ยขันผู้บ่าวสำหน่อยมา บ่ายข่อยรถเป็นยุบยุบยับยับจังใดบุข่อยรถบ่เสื้อใจข่อยแล้วล่ะยันจะสิเขามาใกล้หลายทั้งพ่อทั้งลูกเว้ยบ่เสื้อใจหีเจ้าของได้เดี๋ยวนี้
โอ้ย ละนอ น้ำเอ๋ยน้ำสั่งไผ่ ผมมาคิดเสียใจมาสงสารแม่ไม้ ผัวเล่าใหญ่ ถ่ายบนนอนถ่ายบนนอนเลนาง โอ้ย โอ้ย โอ้ยนา มาบัดนี้แสนสงสารซุ่มหมายผัวเล่าตายบ่ได้หมายพะนางเอ๋ย ขั้นแม่นเปลี่ยนแม่ห่างยังสิใดไม่ผัวหรือตนเดหรือตนเฮาเคียงหัวยอดปักทัวกำลังยาว กำลังสาวพ่องาม ผู้รักษามาตายซ้ำสงสารคำในเบ้าไผสิเอาลูกซอยไผสิคอยซอยกลุ่มคุมผานี่หุ่มหนาวสงสารเด สงสารเล่าคิงสวยผมมวยตั้งบะไลลูกกะบอทำใหญ่ผัวมาตายจากซ้ำละกำโอเดอังสวงดวงซาตานางเคยสั่งสมหานแต่ศาสตร์ก่อน พานางเอ่ยนางจึงห้ามกุศลนอนใหม่ผู้บ่มีขอโทษเด้อสุพี่โอ้ย ขอโทษเด้อพี่เอ๋ยซุ่มแม่ใหม่กำนี้จะเฝ้านายสั่งผมอย่าว่างมกระทงขิดหำหอนมาเอาผมสงสารจังมาเอาจากใจจริงคู่สุยางขั้นผมเปลี่ยนผู้สร้างลิขิตใดดังพระพรหมขั้นได้สมเสยซ้อนผัวเมียสมสู่สิบ่ให้ภาคคู่เป็นผัวเมียกระทั่งเฒ่าตายพร้อมพำกันผมลิขิตจังสั้นสิบ่ห่วง ทรมานอาวสานลงคมเดี่ยวบ่ปล่อยวางกลางปองแนวเคยคล้องเคยสร้างนำกันบ่แหน่งนายบ่สมควรพ่อตายปัดมาตายจากจอยอุ้ยบุญหน่อย พ่ออีนาง พ่ออีนางเด้อนาง โอ้ย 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 โอ้ยนา พี่เอ๋ย พี่ สุพีจ๋า หัวใจขาดอ้างว่างย้ำยางไปทางใดอุกหัวใจคะนิ่งคิดหำคะนิ่งบ่มีเว้นหลุดตนเด้หลุดตนผัวผู้เคยเล่นน้ำกันอยู่อ้อมอ้อมผัวเคยหักเคยหอมนอนน้ำกันอยู่สู่มือจ่าเว้าอยู่สู่แรงแนวเคยแย้งเคยย่องผัวตัวทุกเศร้าคำแนวเคยเหตุเคยทำกิจกรรมเวียกบานสถานที่นี่นั่งนอนเหลียวเห็นหมอนเห็นมุงเห็นแพ้ว่าผ่าพร เห็นบอนนังบอนนอนบอนพ่อโตสั่งไว้ใจละหอยนี่เมื่อยลงยืนทรงมงอยู่คือบ้ากายาออกจนจอย อายุยืนปุละลอยตายถิ่มกะบ่เนงนี่ยังกำลังแห้งเฮียงสร้างหลักฐานบ่ท่านเทียงข้อค่อยๆเงียงเงียงบ่ท่านตรงเทียงมัน กำนั่นปัดจ้องไป เห็นโตกำผมอยากผูกลำไว้คือดังควายงัว สิจับตัวพญากำจ้องดึงเอาไว้เก้าสิตายสิบสิตายพอเลินโอ้ยอายุยืนคนละลอยน้ำแม่บุญสวงกะไข่แน่ หรือตนนี่น้อแม่หรือตนซุ่มแม่ไม้ จังลำลอง ลองส่งมา ลองส่งมาเด้อนะ โอ้ยนา สวดๆนะครับ
อย่าเฝ้าหลาย แม่ไม้เบิดบอกอยู่เนี่ย กูรับเลี้ยงมือเลย
เอาจังซี่ฟังบ้านนี้แม่ให้ฟังความลูกเด้อ เออลูกสิลำก่อนหนึ่งละหมู่แม่จังว่ากันเด้อบ้านนี้ <laughs> เท่าแล้วต้องฟังลูกอย่าลืมความลูก ถ้าลืมความลูกลูกสิบ่หาผัวให้เด้
ปานโธ่ กะย้อนเพิ่นว่าล่ะแม่เนาะ เพิ่นว่า เอองัวดำอีหยังก็เพิ่นว่าหัวดอนดอกอ้นหัวดำออกก่อนหัวดอนน้ำหลังมันเป็นจังซี่บ่ แม่นบ่พี่เสริม เออพ่อโวเพเวเพิ่นมาเพิ่นเพิ่นว่าฟังความลูกพะนะลูกว่าเอาฟังกะฟังเออ <laughs> เอาฟังกะฟังเอามึงสิว่าจังใดกะว่าไปโลดเด้อ
บ่ฟังความลูกแต่แม่สู บ่ได้สีของดีเด้ นี่ละกูนะ
เอาบัดนี้เป็นพ่อเป็นแม่เรานั่งบัดนี้ลูกสิลำให้ฟังจักก่อน เนี่ยพ่อแย่นั่นก็ได้ เอาแค้นเข่ายากแต่แม่ ผู้จัดการเฮ็ดให้ดู เออบ่ล่ำหลายดอก เออสิล่ำลองจะก่อนหนึ่ง ออกจากหันก็สิมอบให้แม่พี่เพิ่นขั้นแขวอยู่เพิ่นเป็นแม่ห้างมาโดนเพิ่นว่านะ